สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำ โอเวอร์ไนท์โอ๊ต ฟักทองกันนะคะทุกคน โอ้โห จานนี้อร่อยละมุนมากนะคะ แล้วก็ประโยชน์เต็มๆจากฟักทองเลยค่ะ และสูตรนี้ก็ไม่มีนมไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ เป็นรสชาติจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ เราจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็เมล็ดแตงโมหนึ่งช้อนโต๊ะล้างน้ำ แล้วก็แช่น้ำไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาปั่นๆๆนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้เป็นแทนนมพืชนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำฟักทองที่เรานึ่งไว้แล้วนี่นะคะ ประมาณสองชิ้นนะคะ ใส่ลงไปปั่นรวมกันกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตชนิดแผ่นนะคะ ปริมาณครึ่งถ้วย ใส่ลงไปในกระปุกนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดแมงลักหนึ่งช้อนชา งาขี้ม่อนอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ใครจะใช้เมล็ดเจียก็ได้นะคะ แล้วก็นำส่วนผสมที่เราปั่นไว้แล้วนะคะ ที่เป็นฟักทองกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นนะคะ ใส่ลงไปในข้าวโอ๊ตของเรา แล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน นำไปแช่ตู้เย็นไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือโอเวอร์ไนท์นะคะ อันนี้หนึ่งคืนผ่านไปนะคะ เราก็จะได้เนื้อโอเวอร์ไนท์โอ๊ตของเราประมาณนี้นะคะ คือแบบว่าเข้มข้นมากเลยนะคะทุกคน ข้าวโอ๊ตก็จะเปื่อยนุ่มนะคะ แล้วก็ละมุนมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีความเหนียวของเมล็ดแมงลัก แล้วก็จะมี texture ของงาขี้ม่อนด้วยนะคะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็ตักใส่ชามที่เราจะรับประทานนะคะ หรือว่าใครจะรับประทานในกระปุกเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตักมาในปริมาณที่เราจะรับประทานพอหมดนะคะ ที่เหลือเราก็จะเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้อีกหนึ่งรอบนะคะ การใส่ฟักทองลงไปเนื้อโอเวอร์ไนท์โอ๊ตนะคะ ไม่ควรเก็บไว้นานนะคะ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยฟักทองที่เรานึ่งไว้แล้วนี่นะคะ นำมาหั่นเป็นเต๋านะคะ เพื่อนๆจะใส่กล้วยหอมหั่นแว่นลงไปด้วยก็ได้นะคะ ตกแต่งตามใจชอบเลย แล้วก็โรยงาขี้ม่อนเพิ่มโอเมก้าด้วยนะคะ ซึ่งงาขี้ม่อนเองก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของเบาหวานความดัน แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ การทำ โอเวอร์ไนท์โอ๊ต ฟักทองก็เป็นการทำครั้งแรกนะคะ เอาจริงๆก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่พอชิมดูแล้วทุกคนคะ ไม่ผิดหวังค่ะ อันนี้แบบว่าอร่อยแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครได้เคยดื่มน้ำฟักทองนะคะ มันจะได้รสชาติแล้วก็ความละมุนแบบนั้นเลยนะคะ คือแบบว่าครีมมี่อร่อยละมุนลิ้นมากๆค่ะ เมนูนี้ก็ขอแนะนำเลยนะคะ โอเวอร์ไนท์โอ๊ต ฟักทองค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ อยากให้ทุกคนลองทำใครลองทำแล้ว เป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ